ครับสวัสดีครับผมSathitTravel นะครับเดินคุยลุยถ่าย by SathitTravel วันนี้ก็มีโอกาสนะครับขับ ปูฟอร์ดนะฮะรถกระบะนะครับฟอร์ดฟูเรียปี 1977 นะครับมาเยือนกันที่ถนนกองทุนเพื่อแม่ นะครับซึ่งอยู่ตำบลดอนตะโกนะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นะอยู่แถวหลังค่าย สุริยวงศ์นะศรีสุริยวงศ์ นะครับก็เก็บภาพบรรยากาศภูเขามาให้ชมกันนะครับพร้อมรถ กระบะฟอร์ดนะเก่าๆนะเดี๋ยวชอบตามไปชมบรรยากาศกันครับ มา ชมบรรยากาศดีๆแบบนี้อากาศดีๆเช้าๆนะช่วง 10 โมงนะครับก็ มาชมภูเขาแล้วก็ท้องทุ่งนา นะครับที่ถนนกองทุนเพื่อแม่นะครับ ตำบลดอนตะโกนะจังหวัด อำเภอเมืองนะจังหวัดราชบุรี นะครับด้านหลังจะเป็นภูเขาล้อมรอบ แถว ค่ายศรีสุริยวงศ์ นะครับหรือว่าแถวบ้านเขาแง้ม นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังถนนเส้นนี้สวยมากนะครับก็ มาปั่นจักรยานอยู่บ่อยครั้งนะครับ ครับนี่ก็อีกด้านหนึ่งก็มีภูเขาเช่นกันนะครับ ก็ ขับปูฟอร์ดฟูเรียนะครับปี 1977 นะครับ ชมบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับช่วง ประมาณ 9 โมงกว่า อากาศดีมากที่นี่นะฮะ ก็เคยปั่นจักรยานมาตอนเย็นๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขับกระบะนะครับ ปูฟอร์ดนะครับรถเก่าๆนะฮะ นี่นะอายุก็ประมาณ 44 ปีนะครับ เนี่ยอายุเท่าคนขับแล้วนะฮะ ครับด้านนู้นก็เป็นภูเขาเช่นกันนะฮะ นี่นะก็เป็นถนนสวยๆนะถนนโล่งๆนะครับให้เก็บภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับอากาศดีๆแบบนี้ภูเขาล้อมรอบแล้วก็มีท้องทุ่งนา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศสวยมากนะครับคอย ยกนิ้วให้เลยนะฮะนี่นะฮะก็ตั้งใจจะมาหลายรอบแล้วครับ ก็ไม่มีโอกาสวันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดยาวนะ3 วันช่วงโควิด -19 นะไม่ได้เดินทางไปไหน นะต้องขออนุญาตเปิดแมสนะครับช่วงแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับอากาศดีมาก นะครับสำหรับผมSathitTravelนะครับเดินคุยลุยถ่ายนะครับต้องลำลาไปก่อนนะสวัสดีครับ